สวัสดีครับวันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับ คุณแตงนะครับคุณแตงได้เอารถโตโยต้ายาริสนะครับเข้ามาติดฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ บานหน้า 60 รอบคัน 80 นะครับบานหน้านี้คือฟิล์ม 60% ปกป้อง UV 400 UV1 UA UV ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 96.8% และนี่คือฟิล์มV-GARD รอบคัน 80% นะครับปกป้อง UV 400 UV1 UA UV ได้ 100% แล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 99.8% นี่คือฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาบานหลังก็ 80 เช่นกันนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับตัดแสง blue light cut แสงซีนอนนะครับ ที่ พุ่งมาจากรถที่มีไฟสูงนะครับใส่ซีนอนนะครับไม่มีหมวกครอบนะครับเราก็สามารถที่จะ มองกระจก หลังมองกระจกข้างได้สบายตานะครับฝั่งนี้ก็ 80 เช่นกันนะครับวิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับจะต้องไม่มีแสงสะท้อนเกิน 8-10% จะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ยาวนาน 8-10 ปี นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ และนี่คือภายในของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับบานหน้า 60% ปกป้อง UV 400 UV1 UA UV ได้ 100% นะครับแล้วก็ปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 96.8% ส่วนรอบคันนะครับ เป็นฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic นะครับ 80% ปกป้อง UV 400 UV1 UA UV ได้ 100% นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ถึง 99.8% เลยนะครับนี่นะครับให้ความส่วนตัวให้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตา และนี่ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของฟิล์มV-GARD นะครับบานหน้า 60 รอบคันนะครับ 80% นี่นะฮะ วิธีสังเกตฟิล์มเซรามิกนะครับ จะต้องมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับและนี่คือฟิล์มโดยรวมภายนอกของฟิล์มV-GARD Super Nano Ceramic ครับบานหน้า 60% รอบคัน 80% เป็นฟิล์มที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาไม่มีแสงสะท้อนเกิน 8-10% และจะต้องปกป้องค่าความร้อนรวมได้ 8-10 ปีที่ เมื่อเราติดฟิล์มเสร็จนะครับ เราจะข้ามไปที่ร้านกระลาดตอง8เพื่อทำการล้างรถลงฟิล์มฟื้นฟูให้กับท่านลูกค้าฟรีๆแล้วก็นำมาจอดตากแดดตรงนี้เพื่อทำการล้างรถแล้วทำการเก็บฟิล์มนะครับ โดยหัวหน้าช่างหนึ่งช่าง เต้ยนะครับ เพื่อส่งมอบให้กับท่านลูกค้า อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับ แล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube นะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ